ผมเริ่มปรับเลนส์ใหม่ครับ อ่ะมาต่อภาคสองนะครับ อันนี้จะเป็นพวกมะม่วงนะมะม่วง มะม่วงอันนี้มันจะเป็น ไม่รู้ว่า เป็นพันธุ์หยังแต่ว่ากินแซ่บนะครับ คล้ายๆฟาลั่นแต่บ่แม่นฟาลั่นนะอันนี้ รสชาติมัน แต่ส่วนมากเวลาปลูกมันจะมีพวกแมลงเจาะพวกหยังนะฮะมันง่ายพวกนี้ ต้องดูแลนะแต่ว่าวิธีปลูกก็ง่ายๆ ปลูกใส่ ดินที่เขาถมแล้วทั่วไปได้นะฮะ มันก็ได้อยู่อันนี้จะเป็น ลิ้นจี่ฮะตัวลิ้นจี่ น้องพ่อหนึ่งฮะแต่ว่าท่านได้ออกมา บ่รู้เป็นเพราะอย่าง น่าจะขาดน้ำหรือเปล่าหรือเป็นอีกพันธุ์หนึ่งหรือว่าที่มันไม่ค่อยได้ออกนะ หรือเป็นตัวผู้หรือเปล่าก็บ่รู้นะ ไก่มักนอน อันนี้ก็จะเป็นลิ้นจี่เพื่อนลิ้นจี่คนละพันธุ์นะฮะ คนละสายพันธุ์ใบเบิ่งใบครับใบอันนี้ใบน้อยอันนี้ใบใหญ่ อันนี้เป็นผักหวาน มักน้ำผักหวาน นี่มะม่วง ดกคัก มะม่วง มะม่วงมะละกอดกคัก อันนี้จะเป็นพวก มะม่วง ดกคักครับอันนี้ก็มะม่วง ดกแห้ง เกิดคักตัวนะ นี่จะมะม่วงจนได้ค้ำไว้ ดกแห้ง โอ้ยนะ ต้นเอ็นเตียนอยู่ ที่มันดกคัก มีแต่มะม่วง มะละม่วงมะละม่วงมะละมุด มันนะ มันมีสุกิ่งอยู่เลย กินเข้าไปมัน อันนี้จะเป็นลิ้นจี่นะฮะ ลิ้นจี่นอพอหนึ่งยังไม่ทันสุกเลยเนี่ย ฝั่งนี้จะเป็นสีแดงฝั่งนี้ยังเขียวอยู่ครับ ถ้ามันสุกมันจะสุกแบบ เต็ม แดงแป๊ด อันนี้บ่สุกปานใด มันไม่ได้แบบว่า เนื้อข้างในมันยังบ่หุ่มนะครับบ่หุ่ม มันเต็ม นะ นอพอหนึ่งน่าปลูกอยู่นะพี่น้อง ปลูกแป๊บเดียวได้กินแล้วนะ ประมาณสองสามปีนะ คนนะ ไม่ต้องไปซื้อไปหา อยู่บ้านก็มีอยู่มีกินนะถ้าได้ปลูกไว้ คนขยันบ่อดตายหรอกครับ อืม ปลูกไว้รดนะ เนี่ยพวกโปยโปยเซียนนะ แล้วก็ปลูกไว้นะ อันนี้จะเป็นพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่งพันธุ์สีแดงนะโปยเซียน สีแดงกุหลาบนะครับ ปลูกไว้ พอได้อยู่ได้กิน อันนี้คือกันนะ พวกไอ้ ลิ้นชงลิ้นจี่มะม่วงมันเนี่ยนะครับ นี่ ปลูกไว้ พอได้อยู่ได้กิน ลูกหลานมาก็ได้กิน และพุ่นนะ บักใหญ่นะ อันนี้ก็จะเป็นลิ้นจี่คือกันครับ บ่ บ่ทันได้ออกนะฮะ นี่ก็ มีแต่บักใหญ่นะ นี่ก็ได้ ใหญ่คักนะ โอ้ยพุ่นนะ จักมะม่วงหยังแหน่ แต่ไม่อิหยังแหน่นะครับ คักมีแต่บักม่วงเอาโลด พุ่นนะ บักม่วง อันนี้ก็จะเป็นเรือนเก่า เรือนเก่า เรือนพ่อเรือนแม่นะ งามอยู่นะ จะเห็น ทรงโมเดิร์นสักหน่อยทาสีงาม เขาทาอยู่ดอก นะ อันนี้จะเป็น ที่ดินมันก็สูงต่ำมาเท่ากันนะฮะ เล่าเขา อันนี้จะเป็นมะนาวครับ มะนาวที่แบบ ได้กินทุกปีอะ มะนาวเนี่ย เขาเรียกว่ามะนาวอย่างบุ มะนาว เดี๋ยวนี้ผมจะให้เบิ่งครับ ผลมันเป็นสิ มันสิหล่นตลอดเลยนะ นะ มะนาวแบบนี้แหละนี่ เห็นปะ มะนาวแป้นอย่างสักอย่างนั่นแหละ ออกตลอดนะครับ บ่ว่าสิหน้าแล้งหน้าร้อนหน้าหยังออกตลอดนี่เห็นบ่นะ ขนาดนี้หน้าแล้งเด้อนี่ เห็นบ่ มีดอกตลอด ออกหมากตลอด บ่ค่อยได้กินมันดอก บ่ บ่ค่อยกินนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงครับปุ่นนะ โอ้ยมันดกคัก ดกคักดกแน่ปุ่นนะ เพี้ย เออมีแต่มะม่วง ดกคักดกแน่ อันนี้จะเป็นต้น น้อยนานะ ดกคักดกแน่จากเงินอุ่นต้นเตียนอยู่ อันนี้จะเป็นพริกไทยครับ พริกไทยก็ปลูกง่ายนะครับ เฮ็ดข้างให้มันมันก็ขึ้นแล้วพริกไทยนะ เห็นไหม อันนี้ก็แม่นพริกไทยนี่ อันนั้นก็พริกไทยครับ นี่เป็นดอกมะลิ นี่ พี่น้องเห็นบ่นี่ ต้นหยังนี่ อันนี้คือต้นผักกะเม็กครับ ผักกะเม็กเนี่ยจะมีเฉพาะถิ่น เป็นผักที่มีเฉพาะ ภาคอีสานฮะ ตอนนี้กำลังออกดอก อันนี้คือดอกผักกะเม็กครับนี่ เห็นบ่ครับ นี่ดอกมันนะครับ หน่อยนักได้สิได้เห็น พอเดี๋ยวมันสิออกหมากนะฮะ หมากก็จะเป็นสีขาว นวลกินแซ่บครับหวาน นี่จะเป็นต้น ต้นไอ้พริกไทยนะครับพริกไทย คือว่าพริกไทยมันจะลามเลยครับ เวลาเราปลูกมันสิลามไปเรื่อยเปื่อยของมันล่ะ คือกันกับดอกพวกมะลิพวกอย่างนี้แหละลามไป ปล่อยมัน อันนี้ก็คือขนุนนะฮะ น่าจะเป็นแดงสุริยะนี่แหละ กินแล้วก็ทิ่มมันเกิดมาเอง เกิดดีขนาด ถ้าบ่ตั้งใจปลูกนะ อันนี้เป็นลิ้นจี่นะฮะ ลิ้นจี่นอพอหนึ่ง บนต้นเต้นอยู่ โอ้ย พอได้ปลูกอยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าอยากปลูกก็ได้ปลูกโลด บ่ต้องถามหรอกว่าสิมันสิโตตอนใด ถามว่าสิปลูกตอนไหนแค่นั้นแหละ ปลูกตอนใดมันก็ใหญ่ตอนนั้นแหละต้นไม้นะ มันย่านตายคือหยังนี่ เด้อ คือกันล่ะครับ คือกันกับคนนี่แหละ มันย่านตายมันก็ฟ้าวใหญ่ตัว เลาะมาทางนี้ก็สิเป็น อันนี้เป็นทางออกบ้านเก่านะแต่ก่อน แต่ก่อนก็อาศัยอยู่นี่ล่ะ พ่อกับพ่อกับแม่นะ อันนี้ก็เฮ็ดใหม่ก็อยู่หมู่ใหม่ อันนี้มะฮุ่ง อันนี้ครับต้นมะค่าโมงนะฮะ ที่ <coughs> พ่อเพิ่นปลูกไว้ ตายยากยากต้นอันนี้นะครับ นะ มะค่าโมง มะฮุ่งก็บ่ค่อยเป็นปานใด หมดยามมันละมั้ง พริกเพิกก็ไปเบิดแหละ โอ้ นี่ผักหวานอีกต้นหนึ่งครับ กำลังออกเลย มีแต่นกกับนกเขานกเอี้ยง สามต้นอยู่นี่ นี่ต้นหนึ่ง อันนี้ต้นใหญ่ นี่ต้นหนึ่ง สามต้น ใกล้สิไปแล้ว อันนี้อีกต้นหนึ่งครับ บ่เป็นปานใด อันนี้ก็ผักหวานคือกัน ผักหวานคือกัน พี่เลี้ยงมันใหญ่กว่า นะ บักมี่ครับ โอ้ย มันเป็นดอก ดอกผักต้นน้อยๆนี่แน่นะ เอามาสิตัดอยู่ครับ เพราะว่ามันล้ำไปหาอันนั้นของเพิ่นเถอะ หน้าเพิ่น เดี๋ยวสิตัดออกอยู่นะครับ มีก็ได้ แล้วก็ อ่า ชมพู่นะ ต้นชมพู่ ปีนี้บ่เป็นครับ ต้นชมพู่ อันนี้ก็เป็นต้นผักหวานคือกันครับ ต้นผักหวาน ต้นชมพู่นะ ต้นอันนี้ก็บ่เป็นครับปีนี้ ตายหมดแล้วมั้ง เหลือแค่ซาก อันนี้ก็จะเป็น หน่อไม้บงหวานครับหน่อไม้บงหวาน หน่อไม้บงหวานก็คือแบบเป็นหน่อไม้หวานอ่ะกินสามารถกินดิบได้เลยนะ จะกินดิบได้เลยหักมากินดิบได้เลยครับตัวนี้ เกิดดีครับอันนี้ ปลูกเอาไว้เป็นพันธุ์ไว้ก่อน นะนี่ก็แม่นนี่ อันนี้จะเป็นไผ่ไผ่ตรง ไผ่ตรงหน่อไม้ใหญ่นะครับ ปลูกไว้ ไว้เอาพันธุ์เอาอย่างนะนี่ ครับ ดีครับต้นอันนี้ดีครับ หน่อเกิดได้ทั้ง ทั้งปีนี่ เกิดทั้งปีฤดูแล้งก็เกิดฤดูฝนก็เกิด ขยายไปพุ่นทางพุ่นน้ำ ริมคลองนะ อืม นี่จะเป็น มันเบอร์รี่นะพี่น้องเห็นป่ะ กินได้ แซ่บ เกิด หลายครั้ง หวานรสชาติหวาน หวานกลมกล่อม นะ เกิดหลายครั้ง พุ่นนะเทิงมัน มันเบอร์รี่นะครับ เนี่ยครับต้นมันเบอร์รี่นะผม ปลูกเอาไว้เป็นพันธุ์ก่อนนะเดี๋ยวค่อยขยายอีกทีนึงปลูกง่าย ตัดกิ่งไปซ้ำก็เกิดแล้วครับอันนี้ต้น ไว้กินมา มันออกมากดีครับต้น มันเบอร์รี่นะ เห็นป่ะเนี่ย เนี่ย เนี่ย แซ่บ หวาน ถ้ามันแดงๆมันยังหวานนะ อืม เนี่ยหลุดง่าย อืม มันเบอร์รี่ เอาเป็นพันธุ์ไว้ มาครับนู่นนะ ดำๆนะคือหมากแม่ครับ นะ อืม แซ่บ มันเบอร์รี่ นะพี่น้อง ได้กินด้วยแหละ อันนี้จะเป็นพริก มาจำสวน พอได้ปลูกเอาไปกิน นี่คือวิธีการปลูกอีกแบบนึงนะฮะต้องเฮ็ดคอกเฮ็ดหยัง พริกชนิดนี้มันจะไม่ค่อยเป็นกิ่งเป็นก้านฮะถ้าปลูกในกระถางมันก็จะเป็นต้นเดียวๆขึ้นมาเลย มันก็เลยยากเพราะมันเป็นพริกต้นใหญ่ แต่ถ้าจะให้ปลูกในกระถางก็ปลูกได้ แต่กระถางต้องใหญ่นะครับ ใหญ่นิดนึงนะคือสังเกตขุมเขานี่แหละ แล้วเขาเกิดมันจะแตกใหญ่นะครับ แต่ก็ดีปลูก ใส่กระถางก็ได้ครับปลูกในดินซี่ก็ได้นะ หลากหลาย แนวคิด นะอยู่ที่เฮามีดินก็ปลูกได้ โอ้ยหล่นทิ่มยะพุ่นนะมัมเบอรี่ บ่ได้ขาย แต่เอาไปปลูกไว้กินนี่แหละ อ่าแล้วไผ่ตรงเนี่ยครับวิธีขยายพันธุ์มันก็ง่ายๆนะครับ ไผ่อันเนี้ยง่ายสุดแล้ว อ่านอกจากขุดขุดเอากกมันเนี่ยไปขยายเลยอ่ะ ก็ไปตัดกิ่งก็ได้ครับมันจะมีกิ่งกิ่งบางกิ่งของมันน่ะ มันสิออกหากเลย นะเราก็ไปเพาะออกก่อน ตาพวกนี้นะฮะเนี่ยอันนี้คือหากมันฮะ เราสังเกตมันจะเป็นหากเป็นหากนะ ตัดนี่ปุ๊บเราไปเพาะนะมันก็จะเกิด หน่อขึ้นมานะฮะเห็นไหมครับเนี่ย ตัวนี้คือหน่อมันเตรียมเตรียมสิเกิดได้ อันนี้คือหากมันเตรียมที่อันนั้นได้นะถ้าตอนนั้นที่เราเอาไปใส่ไปปลูกได้อะมันก็จะ ตัวนี้หากตัวนี้ก็สิโป่งออกมาครับ ตัวนี้ก็แทงขึ้นเป็นกิ่งเป็นก้านนะ เราสังเกตตอนอยู่เห็นไหมครับ อยู่บนอันนี้มันครับ ถ้าเป็นหน้าฝนเห็นไหมครับตรงนู้น ถ้าเป็นหน้าฝนอ่ะมันสิออกหากยาวกว่านี้แล้วแนงมันสิ แทงออกไปนะเราก็ขึ้นไปตัดเอาตัดเอาตัดเอาแล้วก็ ไปเพาะนะครับให้มันเกิดมาปุ๊บ เห็นไหมครับพวกนี้มันจะมี จะมีหากออกมานะตัดปุ๊บก็สามารถเอาไป ปลูกต่อได้นะปลูกง่ายนะฮะ ปลูกง่ายขึ้นอย่างตัวนั้นนี่ นี่ครับเห็นไหมหน่อ แทงขึ้นมามันออกหากปุ๊บก็ตัด นอกจากก้นเอา นี่แล้วนะยังเอาพวกนี้พวกนั้นเลย ยกเว้นพวกนี้ครับถ้าเป็นพวกบงหวานเนี่ยจะต้องเอาก้นเอา เอา เอาอันนี้เลยเอานอมันนะ อ่าอันนี้คือต้นมะข่านะมะข่าเห็นไหมครับ ต้นมะข่าโมง มะข่าใหญ่เลยครับเนี่ย ปลูกไว้ที่บ้าน กันกันลมกันฝนกัน เพราะว่าลมมันพัดจากนู่นมาฮะเห็นปะสังเกตว่าครับลมมันจะพัด ลมแห้งเนี่ยนี่ ต้นยังเอ็นมาทั้งนี้ แต่เราก็ปลูกไว้นะครับ เวลาในก็บ้านเรามันก็จะ กันลมได้นะ นี่ละพี่น้องนี่ เอาแล้วนะครับเนาะ part ที่สองก็น่าจะ เพียงพอเท่านี้เดี๋ยว part ที่สามไปเบิ่งบ้านสวนโฮมสเตย์ที่เป็น บ่อปลาอีกทีนึงนะว่าโครงการเราสิไปทางใด เนาะเอาละส่ำนี้เด้อครับ พี่น้องสวัสดีครับ